ลำไยไหทองคำแจงติดเชื้อโควิดจากทีมงานในวง เป่าปาวลีดีใจได้กลับบ้านที่สุพรรณอยู่พร้อมหน้าทั้งครอบครัว ว่านธนกิจยิ้มได้ขึ้นคอนเสิร์ตปลายปีที่ผ่านมา ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอก 7 ชนิด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีเช้าวันพุธนะคะวันนี้อยู่กับเอ็มเลยที่นี่ Pop News Daily นะคะ9โมงเช้าเวลาเดิม แล้วก็วันนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ เดี๋ยวมีพี่อู๋มาร่วมจอยกับเราด้วยแบบ work from home นั่นเองนะคะ เอ็มเชื่อว่าตอนนี้หลายคนก็ติดตามกันอยู่ เรามาอัปเดตกันสักหน่อยดีกว่าสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 วันนี้ตัวเลขก็แอบก้าวกระโดดเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็คือ 3,899 คนด้วยกันนะคะ แล้วเราก็ยังมีส่วนของ ATK เพิ่มเติมมาด้วย 3,555 คนด้วยกัน ก็เอาใจช่วยนะ เอ็มเชื่อว่าคนก็ลุ้นอยู่ว่าในทิศทาง 10 วันนี้ จะเป็นยังไงก็รอลุ้นกันนะคะ มาตอนนี้พิธีกรหนึ่งคนของเราพร้อมแล้วอยู่ที่บ้านนะคะ work from home สวัสดีคุณอู๋ธีรยุทธ์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องเอมแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับแหมก
อัปเดตหน่อยพี่อู๋เป็นยังไงบ้าง
็ โอ้ช่วงนี้คือเมื่อวานนี้ไป RT-PCR เรียบร้อยสำหรับภรรยานะครับ ก็คือตอนนี้ไม่ติดเชื้อผลตรวจก็คือออกมาว่าจากแลบนะว่าไม่ติดเชื้อแน่นอนนะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้ก็ไม่ได้มีอาการอะไรส่วนตัวก็คือปกติมากๆ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยและเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมนะฮะที่ไม่ปกติก็คือตอนนี้แว่นขึ้นฝ้าไปหมดแล้วนะครับ ก็ทุกอย่างปกติดีนะฮะแต่ที่สำคัญอันนี้เหมือนจะมีคำตอบมาว่าทำไม เพื่อนที่ไปพัทยาด้วยกันเนี่ยเขาติดโควิดทั้งครอบครัวใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปตรวจในแลบปุ๊บเนี่ยผลตรวจในแลบออกมาว่าติดเชื้อแต่พอตรวจ ATK 2 ยี่ห้อปรากฏว่ามันไม่ติดเชื้อ
อืม
คือเหมือน ATK เนี่ยเราแยงจมูกเขาบอกว่าตัวโอมิครอนเนี่ยบางทีมันไปเกาะอยู่แถวแถวโพรงช่องคอเพราะฉะนั้นถ้าจะตรวจให้เจอเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องกวาดในบริเวณช่วงช่องปากอะไรแบบนี้อาจจะตรวจเจอได้มากกว่านะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามก็ขอให้พี่หูปลอดภัยนะคะ
ครับ
ส่วนวันนี้มีมาฝากกันก็คือคนในวงการบันเทิงค่ะ อย่างคุณลำไยไหทองคำออกมาชี้แจงและผ่านทาง Facebook นะคะ แล้วก็ Instagram บอกเลยว่าตัวเธอนะตรวจพบเจอเชื้อโควิด -19 นะคะ หลังเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตเขาดาวปีใหม่ โดยระบุว่าสวัสดีค่ะ เนื่องจากทีมงานเราได้เดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตเขาดาวหลังจากนั้นมีคนในวงเล็บไว้นะคะ ก็คือนักร้องชาย มือเบส มีอาการเป็นหวัดค่ะ จึงได้ทำการตรวจโควิด ผลออกมาเป็นบวกก็คือติดเชื้อหลังจากนั้นทางทีมงานแดนเซอร์นะคะ ช่างแต่งหน้านักดนตรีของเราจึงรีบไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อ วันนี้ผลของหนูออกมาว่าเป็นบวกนะคะ ติดเชื้อโควิด -19 จึงได้เข้ารับการรักษาตามอาการ และกราบขอโทษเจ้าภาพงานต่างๆ รวมถึงแฟนเพลงด้วยนะคะ นี่เธอก็ออกมาชี้แจงแบบนี้ซึ่งก็เข้าใจมันไม่มีใครอยากจะติดอะถึงจุดนี้เราอย่าเพิ่งไปโทษกันเลยนะคะ
อืม
ก็
ครับ
ระมัดระวังตัวเองให้ดีที่สุดน่าจะดีกว่า ส่วนใครที่วันนั้นไปร่วมงานในคอนเสิร์ตของคุณลำไยไหทองคำก็อย่าลืมอาจจะต้องกักตัวดูอาการรวมถึงตรวจ ATK ควบคู่ไปด้วยค่ะ
ใช่จริงๆนะเรื่องของการกักตัวนี่คือตอนนี้สำคัญมากจริงๆวันนี้พี่ก็ต้องมีไปเหมือนแบบเป็นงานศพของญาติแต่ว่าด้วย
ค่ะ
ความเสี่ยงของเราอ่ะถึงแม้ว่าเมื่อวานจะตรวจแล้วไม่เจอคืองานศพญาติผู้ใหญ่เยอะก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไปดีกว่ากักตัวอยู่ที่บ้านนะครับทางด้านอีกหนึ่งสาวครับคุณแจมชรัฐาเนี่ยก็ออกมาชี้แจงให้แฟนๆแล้วก็บรรดาคุณลูกค้ารวมไปถึงสปอนเซอร์แบรนด์ต่างๆและกองถ่ายได้รับทราบพร้อมๆกันเลยหลังจากที่เธอตรวจ
ค่ะ
RT-PCR อยู่หลายรอบนะครับจนล่าสุดเนี่ยก็ยืนยันผลตรวจว่าเป็นบวกแน่ชัดก็เลยกักตัวตามกฎแล้วก็เลื่อนไฟล์กลับประเทศไทยจนกว่าจะหายดีนะครับหลังจากสาวแจมเนี่ยพร้อมกับคนรักเดินทางไปพักผ่อนในช่วงทริปปีใหม่ที่ผ่านมาไงคุณแจมเขาก็บอกว่าหลังทราบผลตรวจก็รู้สึกนอยไม่น้อยเหมือนกัน
ค่ะ
ทางด้านเพื่อนร่วมวงการรวมไปถึงแฟนๆก็เข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้กับเธอพร้อมกับอวยพรให้เธอนั้นหายจากโควิดโดยเร็วนะครับทางรายการของเราก็ขอส่งกำลังใจให้กับทั้งสาวแจมแล้วก็ลำไยไหทองคำด้วย
จริงก็เป็นทริปที่เขาไปเที่ยวกันนะเนาะก็ไม่อยากให้ต้องมาติดเชื้อโควิดแล้วเข้าใจเลยพอไปอยู่ต่างแดนอีกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการจัดการของแต่ละประเทศเนี่ยจะเป็นยังไงยังไงก็คือส่งกำลังใจให้กับพี่แจมด้วยนะคะขอให้หายไวๆเปลี่ยนบรรยากาศ
ครับ น้องเอมพูดเหมือนมีประสบการณ์ตรงหรือเปล่าเอ่ย
อะไรนะคะพี่อู๋
ในต่างแดนอะไรแบบเนี้ย
ในต่างแดนตอนที่เอ็มไปอเมริกาใช่ไหมเอ็มก็จะได้เห็นว่าแบบคนที่ติดเชื้อเขาจะได้รับการดูแลแบบไหนซึ่งก็แต่ละประเทศเอ็มก็ไม่รู้ไงว่ามันจะต่างออกไปยังไงบ้างก็เดี๋ยวต้องรออัปเดตจากพี่แจมทางอังกฤษว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ที่อเมริกาเนี่ยสมมุติว่ามีคนติดปุ๊บก็จะมีคนโทรศัพท์หาเลยแล้วก็อัปเดตอาการทุกวันอะไรแบบนี้ค่ะ
ฮะ อืม ครับ แต่ว่าอเมริกาตอนนี้เห็นว่ายอดผู้ติดเชื้อนี่วันละล้านใช่ไหมฮะ
เนาะฟังแล้วตกใจเหมือนกันนะว่าถ้าสมมติว่าวันละ1 ล้านแบบนี้ไปทุกวันก็อาจจะเหมือนที่คุณหมอเมื่อวานออกมาพูดว่าเราอาจจะต้องติดทุกคนหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นทางออกของ ประชาชนทุกคนจริงๆหรอที่เราจะต้องติดโอมิครอนเนี่ย
ครับผมคือมันเป็นเหมือนตอนนี้มันเป็นเหมือนคลื่นสึนามิโควิดอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมคืออเมริกาเนี่ย่
ค่ะ ใช
2 ล้านเจอ1 ล้านครึ่งครึ่งเลยนะเดินมา2 คนตรวจเจอ1คนแบบนี้นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันสุดท้ายนี้ก็เชื่อว่าถ้าไม่ติดก็คงจะดีที่สุดเพราะว่าอย่าลืมว่ามันก็คงมีอาการลองโควิดด้วย
ใช่ค่ะ
คือรักษาหายบางคนอาจจะมีอาการเรื้อรังระยะยาวนะครับอาจจะมีผลกระทบในบางอย่างหายใจไม่อิ่มอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ป้องกันตัวน่าจะดีที่สุดนะฮะ
ใช่ รักษาเนื้อรักษาตัวกันนะคะ มาต่อที่เรื่องราวของดวงดีกว่าพี่อู๋คือเมื่อวานเนี่ยเอ็มติดคุณผู้ชมเอาไว้
ครับ
บอกว่าวันนี้จะมีเรื่องของดวงมีการเปิดไพ่นะคะ โดยอาจารย์ชัญญาวันนี้มีมาฝากกัน 4 ราศีด้วยกัน แต่ว่าช่วงแรก 2 ราศีก็คือราศีเอ็มเอง ราศีกันนะคะ แล้วก็ราศีตุลไปดูกันดีกว่าว่าดวงความรักการงานของชาวกันแล้วก็ตุลในปีนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ
เรื่องการงานจะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และจบยุติบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่าง ใครที่ต้องเดินทางขับรถบ่อยๆขับเครื่องบินหรือขับเรือหรือต้องมีการโทรคมนาคมหรือการเดินทางสื่อสารอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะบุตรหลานบริวารลูกน้องบางคนอยากจะออกดื้อแต่คุณจะดึงเอาไว้หรือตัวคุณอยากจะออกแต่โดนดึงไว้เช่นกันนะคะ ปีนี้มีเกณฑ์ได้รถใหม่ การเดินทางดีจบยุติบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่างแม้จบปุ๊บเดี๋ยวก็มีการได้คนใหม่เช่นเลิกรากันแต่ปีนี้คุณจะคลั่งไคล้หรือว่าคลั่งรัก ถ้าได้รักใครดูดีๆถ้าเริ่มต้นเขามีคนของเขาอยู่อย่าดันทุรังว่าเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็เลิกเองไม่นะคะเพราะคนที่เลิกราคือคุณและเจ็บปวดคือคุณค่ะ ฉะนั้นดูดีๆแต่ถ้าใครอยากมีลูกมีเกณฑ์ได้ลูกสาวด้วยหรือเป็นลูกที่ถ้าในเนี้ยลูกชายจะเป็นลูกชายที่หน้าหวานเหมือนผู้หญิงในเนี้ยจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเป็นปีที่คุณอยากสวยอยากหล่อมากกว่าปกติค่ะ คุณเป็นคนชอบควบคุม control แต่บุตรหลานบริวารลูกน้องอาจจะดื้อหรือคุณเกรงใจ ถ้าจะมีการแข่งขันอะไรจะไม่ได้ในครั้งแรกแต่จะได้ในครั้งที่สองหรือลูกค้าจะปฏิเสธในครั้งแรกและจะโอเคในครั้งที่สองหรือคุณจองบ้านหลัง A อยู่ๆไปได้บ้านหลัง B จองรถละคันแรกแต่อยู่ๆจะไปได้อีกคันหนึ่งแต่โอเค คุณจะสงสัยหรือการเรียนรู้อบรมสัมมนาอะไรบางอย่างหรือการเรียนการสอนไปในทิศทางที่ดีจะมีการตกแต่ง ซ่อมแซมบ้านอสังหาริมทรัพย์อะไรบางอย่างแล้วได้ดีค่ะ อยากจะเรียนอะไรเรียนได้เลยสมหวังดั่งใจคุณเป็นคนใฝ่รู้อยู่แล้วบัวพ้นน้ำเป็นคนรู้ผิดชอบชั่วดีจะผ่านพ้นอุปสรรคค่ะอยากตั้งครรภ์มีเกณฑ์ตั้งครรภ์หรือมีบุตรหลานบริวารลูกน้องที่ดีมีเข้ามาใหม่ๆช่วยงานใหม่ๆ หรือคุณมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงจะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายที่เป็นผู้หญิงได้ดีค่ะ เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ๆแต่ลึกๆในใจบางครั้งอาจจะเหงา หรือคุณยึดติดกับคนเก่าๆให้คุณปล่อยวางบ้าง เริ่มต้นใหม่ๆเพราะว่ารักสามเศร้ารักคาราคาซังในใจยังคงทิ่มแทงใจเป็นคนรักใครที่รักจริงแต่จริงจังจนเกินไปนะคะในนี้ระวังรักสามเศร้ารักนอกใจ อาจจะได้ไปเจอคำตอบอะไรที่คุณอยากรู้ทำให้คุณตัดใจได้และเริ่มต้นใหม่ได้เช่นกันการงานประสบความสำเร็จจะมีงานเริ่มงานเสริมงานเพิ่มเติมแต่งใหม่ๆที่คุณถนัด โดยมีผู้หญิงเข้ามาช่วยค่ะการเงินมีเกณฑ์ซื้อบ้านหรือไม่ได้ซื้อบ้านก็ตกแต่งบ้านเหมือนบ้านใหม่ ตกแต่งรถใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆเงินดีค่ะสุขภาพก็ระวังระบบทางเดินหายใจความดันภูมิแพ้ความรักอย่างที่บอกค่ะ ถ้าเขามีเจ้าของแล้วตัดใจหรือตัดใจจากคนเดิมๆและเริ่มรักใหม่ได้ค่ะ
อ้าวแล้วคุณโอ
มีเกณฑ์
ราศีเอ็มคลั่งรักแล้วหนึ่งนะเขาบอก
นะ ส่วนของพี่นี่มีเกณฑ์จะซื้อบ้านใหม่หรือว่าซื้อรถคันใหม่นะครับแต่เท่าที่ดูตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่พร้อมเท่าไหร่เรื่องของบ้านนะฮะ
ค่ะ เออ ก็เดี๋ยวต้องดูไปนี่เพิ่งเริ่มต้น 2022 เองนะคะยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะพยากรณ์ไพ่ทาโร่สุดสวยอาจารย์ชัญญาด้วยเดี๋ยวรายการของเรามีมาฝากกันอีก2ราศียังไงติดตามกันให้ดีเลยช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามีข่าวคุณเปาวลีมาฝากกันเธอเนี่ยเข้าเลข3เต็มตัวแล้วจะเป็นยังไงติดตามใน
ครับ
Pop News Daily ค่ะ อยู่กันต่อในช่วงที่2นะคะสำหรับ Pop News Daily ค่ะช่วงนี้เรามีข่าวของคุณเปาเปาวลีมาฝากกันแต่ว่าก่อนจะไปหาเปาหาพี่อู๋ก่อนคุณอู๋ยังอยู่กับเราไหมคะสวัสดีค่ะ
ฮะ ยังอยู่ครับผม
โอเค
มากันที่ข่าวของ
ไหนเรื่องของคุณเปาเป็นยังไงบ้าง
น้องเปาเปาวลีนะครับก็เป็นสาวแล้วตอนนี้คือเข้าเลข3เรียบร้อยจริงๆเป็นสาวมานานแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นสาวที่แบบเต็มตัวนะฮะเพิ่งจะผ่านพ้นวันคล้ายวันเกิดมาหมาดๆเมื่อวันที่2มกราคมที่ผ่านมานะครับก็สุขสันต์วันเกิดน้องเปาวลีย้อนหลังด้วยก็แล้วกันน้องเปาบอกว่าปีนี้ไม่ได้มีของขวัญอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษรวมทั้งสามีของเธอหนุ่มเอิร์ธก็ไม่ได้ให้ของขวัญเอ๊ะจริงเหรอเชื่อเขาไหมหรือเขา
ค่ะ ไม่เชื่อเขาอาจจะไม่ยอมบอกเราแบบนี้
เขาอาจจะไม่ยอมบอกหรือเปล่านะครับคือ
<laughs> ค่ะ
น้องเปาก็บอกว่าคุณเอิร์ธเนี่ยก็มีความรักที่ดีให้เสมอมาไงส่วนตัวก็บอกดีใจมากที่ปีนี้ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับครอบครัวที่สุพรรณบุรีนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ลืมที่จะ save ตัวเองและครอบครัวให้ห่างไกลจากโควิด -19 ด้วยอ่ะฟังเสียงน้องเปาเปาวลีกันหน่อย
ค่ะก็ทุกปีก็จะจัดรวบเลยทีเดียวค่ะ ปีนี้ก็30 30ยังแจ๋ว <laughs> ค่ะ ที่จริงหนูกังวลนะ ไม่เคยเลข3มาก่อน <laughs> คือแบบว่าแอบตื่นเต้นค่ะ เหมือนเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ ของขวัญเหรอคะไม่ได้มีอะไรพิเศษให้ตัวเองค่ะ แค่ให้แบบให้ห่างไกลจากโควิดก็พอแล้ว ก็เอิร์ธเหรอคะไม่ได้ให้อะไรเลย ใช่ ให้ความรักอย่างเดียว ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยในปีนี้ก็ได้ไปอยู่กับพ่อกับแม่ที่สุพรรณค่ะ เพราะตั้งแต่โควิดมาเราก็อยู่ห่างกัน เวลา เรามาถ่ายละครหรือว่าอยู่ที่กรุงเทพก็จะอยู่กับพี่ชายซะส่วนใหญ่ พ่อกับแม่ก็อยู่ safe zone ที่สุพรรณไปค่ะ
ถือเป็นของขวัญ
ถือเป็นของขวัญได้กลับบ้าน ก็ก่อนกลับก็คือแบบตรวจกันก่อน
แต่จริงๆนะพอถึงวัยหนึ่งมีความรักที่ดี มีครอบครัวแล้วก็ครอบครัวสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยก็ถือว่าเป็นเรียกว่าของขวัญที่ดีที่สุดแล้ว
ใช่
เนาะยังไงก็ happy birthday นะคะคุณเปาเปาวลีด้วย มาตอนที่อีกหนึ่งหนุ่ม
ครับ
ไม่รู้ว่าจะเรียกพี่ว่านธนกฤตว่าเป็นนักร้องหรือเป็นเกมเมอร์ตอนนี้ เพราะว่าแน่นอนว่าได้รับผลกระทบจากโควิด
เหรอ
-19 นะคะจะมีการผันตัวเหมือนกันไปเปิดเพจ stream เกม แต่ว่าล่าสุดค่ะพี่ว่านธนกฤตนะคะก็ยิ้มออกได้บ้าง เพราะว่าได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอีกครั้งค่ะ โดยพี่ว่านเองก็ยอมรับเลยว่าคิดถึงเวทีมากๆ คิดถึงแฟนๆ นะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องนั่งห่างกัน social distance เนี่ย แต่ว่าสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เชื่อว่าทุกคนก็ happy กับ moment นี้เหมือนกันนะคะ ลองฟังพี่ว่านพูดถึงการขึ้นคอนเสิร์ตดูค่ะ
มันก็ค่อยๆปรับไปครับ แต่ถามว่ามัน ไม่อยากชินกับเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ครับ ก็อยากให้มันแบบคลี่คลายกว่านี้ แล้วก็ดีวันดีคืนนะครับใช่ครับ
เรียกว่าเปลี่ยนมาออนไลน์แล้วรุ่ง
โอ้ยพวกคุณครับ คือธันวาที่ผ่านมามันมีคอนเสิร์ต ผมแม่งมีความสุขมากๆเลย เราก็เห็นเลยว่านี่มัน โหมันขาดหายแล้วคนดูที่มาดูอ่ะ เขาก็ขาดหายเหมือนกันนะ ถึงแม้จะต้องนั่งไกลกัน ใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าต้อง ลงทะเบียนก่อนเข้าจำกัดจำนวนคนคือมาตรการทุกงานก็ไม่อยากให้มีปัญหาครับ ผมรู้เลยว่า มันขาดนี่ทุกอาชีพผมว่าขาดชั่วโมงที่เรามีความสุข
จริงทุกอาชีพเลยไม่ว่าจะเป็น event organize เบื้องหน้าก็จะเป็นพิธีกรนักร้องทุกคนแบบห่างหายกันไปเลย อย่างเอ็มเองก็มีโอกาสได้เจอแฟนคลับหนึ่งครั้งอ่ะ คิดดู <laughs> ในช่วงปลายปี
หนึ่งครั้งเป็น fan meeting เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เป็นแบบเหมือนเป็นอีเวนต์นะคะในห้างแล้วเราก็รู้เลยว่าแบบทุกคนคิดถึงการที่ได้มาเจอผู้คนด้วย แต่ว่ามันก็จัดด้วยความระมัดระวัง เข้าใจศิลปินทุกคนก็ยังไงส่งกำลังใจให้กับพี่ว่านด้วยรวมถึงศิลปินแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
มาเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่า เรามาดูคู่รักคู่นี้ที่เขาหวานกันตลอดเวลาเลย NY ณเดชน์ยาย่านะคะเขาก็มีการชวนกันไปแคมปิ้งเนาะเขาไปเที่ยวด้วยกันทำเอาแฟนคลับเนี่ยร้องกรี๊ดทั่วหน้าเลยค่ะ ล่าสุดทั้งคู่นะคะควงกันเที่ยวแคมป์ตะลุยป่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเที่ยวป่าเราจะต้องแบบเหนื่อยๆอะไรแบบนี้แต่คู่นี้ไม่ใช่เลยนะคะเขาหวานกันมากๆเลย มีการจับมือท่ามกลางวิวเขาแล้วก็แสงยามเช้านะคะยาย่าเขาโพสต์รูปนี้นี่ Happy Campers จนหนุ่มณเดชน์เนี่ยต้องเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าจับมือไว้แล้วไปด้วยกันค่ะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตนะคะรีบเข้ามาแซวกันใหญ่เลย บอกให้จับมือกันแน่นๆ แล้วจูงกันไปแต่งงานเลย ฟินจิกหมอนกันแบบนี้ก็ได้ใจแฟนคลับกันไปเต็มๆเลย
ครับ นอกจากณเดชน์ยาย่าแล้วอีกคู่หนึ่งเนี่ยหมากกับคิมนี่ก็ไม่น้อยหน้าจริงๆนะ
ก็ไม่รู้ว่าสองคู่เนี้ยเขาจะตกลงกันยังไงว่าเขาใครจะจัดก่อนกันเนี่ยว่าได้หมดนะ
ไม่พี่ไม่รู้ว่าเขาอ่ะขิงกันหรือเปล่า
<laughs>
คืออวดรูปหวานๆไม่มีพักจริงๆนะฮะเรียกว่ากรี๊ดกันทีเดียวสำหรับแฟนคลับของทั้งคู่ทั้งสองคู่นะฮะ
ก็ มีความรักที่ดีก็ต้องอวดกันหน่อยค่ะ
นะช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งราศีก่อนจะพักเบรกกันดีกว่าสำหรับราศีพิจิกนะครับวันที่
ค่ะ
16 พฤศจิกายนไปจนถึง 15 ธันวาคมใครที่เกิดช่วงนี้เอาปากกามาจดเดี๋ยวนี้เลย
อืม
ระวังเรื่องความรักอีกคนจะไปอีกคนจะดึงเอาไว้ หรืองานจะไปจะไปโดนดึงเอาไว้หรือลูกน้องบริวารจะไปเราคอยดึงเอาไว้แต่ถ้าได้เจ้านายที่เป็นผู้หญิง ดี ให้ระวังคำพูดตัวเองบางครั้งเป็นคนใจดีแต่ปากตรงปากแรงจนเกินไปมักจะเสียใจว่าฉันไม่น่าพูดเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยใจดีการจบยุติมาจากคุณเองเช่นกัน ในนี้จะมีการพูดจาเจรจาหรือการพูดถึงคุณแต่คุณเป็นคนไม่ค่อยแคร์ใครนะคะ ในนี้ผู้ใหญ่อุ้ม เมื่อถึงวันเกิดของคุณทุกอย่างจะคลี่คลายสมหวังดังปรารถนาแต่บริวารลูกน้องดื้อหรือไม่มีบริวารลูกน้องดั่งใจ มักจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆคิดอีกแบบไปได้อีกแบบหนึ่งแต่สมหวังดั่งใจ ในนี้ระวังเจ็บคอร้อนในปวดฟันหรือได้ทำฟันบ่อยนะคะชายรักชายหญิงรักหญิงถ้าโสดจะได้เจอคนเพศเดียวกันมาเห็นไหมคะเขาจูบกันเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะคะหรือมีเสน่ห์กับเพศเดียวกันและเพศตรงข้าม หากคุณเป็นชายคุณจะอ่อนไหวเหมือนผู้หญิงหากคุณเป็นหญิงคุณจะบูบูลุยๆห้าวๆเหมือนผู้ชายหรือชายรักชายหญิงรักหญิงความรักมีการเริ่มต้นใหม่แต่ส่วนใหญ่จะเสียใจจากคำพูดของตัวเอง
แปลว่าชาวพิจิกเนี่ยต้องระวังคำพูด เพราะว่าอาจจะเสียใจจากคำพูดเหล่านั้นได้นะคะ
ครับ
ยังไงก็คือต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคุณผู้ชมในการรับชมแล้วก็รับฟังวันนี้เรามีมาฝากกัน แน่นอนแบบนี้แหละ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายฝากติดตามกันด้วย เรายังมีราศีธนูนะ ใครที่เป็นชาวธนูเนี่ยหยิบปากกามารอไว้ได้เลย ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อใน Pop News Daily ค่ะ อยู่กันในช่วงสุดท้ายนะคะใน Pop News Daily ค่ะ เช้านี้เดี๋ยวเอ็มขอแวะทักทายหน่อยกันใน Facebook ของเรานะคะ ใครสามารถติดตามกันได้เช่นกันนะคะ เพจของเราก็คือ PPTVHD36 บันเทิง สามารถเข้ามาพูดคุย ทักทายมาแชทกันได้นะคะ เดี๋ยวใครที่เข้ามาวันนี้เดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์ออกอากาศเลย มาพี่อูยังอยู่กับเอ็มต่อนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวของคุณแม่เนยโชติกามาฝากกันใช่ไหมคุณหนู
ครับ นี่ล่าสุดนี่มีเหตุการณ์มุกกระจายเต็มห้างเธอไม่ได้ไปแบบว่า
มุกแบบ เล่นมุกหรือว่าอะไร
เล่นมุกโบ๊ะบะโบ๊ะบะกับคุณสามีไม่ใช่นะครับผมคือเธอเนี่ยใส่รองเท้าที่มันมีไข่มุกปรากฏว่าสายที่มันเป็นไข่มุกเนี่ยมันหลุดกระจายเต็มพื้นห้างนะฮะแต่ในความโชคร้ายก็ยังมีโมเมนต์หวานๆของคุณสามีนะฮะเมื่อคุณอาร์มจันทร์สิริมณีฉายเนี่ยเขาเดินตามเก็บไข่มุกที่กระจัดกระจายรวบรวมมาให้แบบครบทุกเม็ดจริงๆนะครับ
<laughs> ค่ะ โอ้ my god
นอกจากนี้ก็ยังเอารองเท้าคู่ใหม่มาเปลี่ยนให้อีกด้วย นี่งานนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงความหวานความใส่ใจสมเป็นสามีแห่งชาติจริงๆนะครับงานนี้ก็เลยอยากจะแอบถามแม่เนยเหมือนกันสาวๆก็ถามว่าเราจะไปหาสามีดีๆแบบนี้ต้องทำบุญยังไงคะแม่เนย
ค่ะ มีคนทั้งเดินตามเก็บมุกให้นะคะ แล้วก็ซื้อรองเท้าใหม่มาให้ เอารองเท้าคู่ใหม่มาให้เลย ก็เป็นครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวเลยที่หลายๆคนอิจฉานะคะ
เนี่ย
ก็น่ารักมากๆ
ครับ
แอบไปส่องโมเมนต์อยู่
อืม
น้องอาคินน่ะ คุณหนู น่ารักมาก
ใช่ถึงแม้ว่าเขาจะมีลูกสองแล้วก็ตามไงแต่ความห่วานเขาไม่ได้ลดลงไงคุณพ่อคุณแม่เขายังหาเวลามาสวงสวีทกันแบบน่ารักมากเลยนะฮะผิดกับคู่พี่เหลือเกิน
ใช จริงๆ ก็น่ารักทั้ง ลูกชายลูกสาวเลย
นะครับถ้ามีเวลาว่างจากเลี้ยงลูกเมื่อไหร่นอนอย่างเดียวเท่านั้น
<laughs> ก็ไม่น่าจะเป็นคุณอู๋แล้วแหละ
เออ
เพราะว่าคุณอู๋อะแต่จริงๆคุณอู๋ก็เห่อลูกนะ ถ้าใครดูใน IG อยู่นะคะ ลงรูปน้องไอริตลอดเวลาเลย
ครับ อืมเนี่ย
<laughs> มาดูกันต่อดีกว่าเรื่องราวของ
ต้องขออนุญาตลูกบ้างแล้ว
ครอบครัวนะคะ เพราะเอ็มเชื่อว่าหลายคนปีนี้ก็คือดาราแต่งงานมีเบบีกันเยอะเหมือนกัน
ครับ
วันนี้มีสกู๊ปพิเศษมาฝากกันรวบรวมเลยว่า เอ๊ะ ใครมีทายาทบ้างตั้งแต่ปี 2564 จนมาถึงต้นปี 65 ไปชมกันเลยค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของปี 2564 นั่นก็คือ คนบันเทิงหลายคู่ พากันขึ้นแท่น คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง หรือคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ พร้อมอวดโฉมทายาทคนแรกให้แฟนๆ ได้ชื่นชมกันเพียบเลยละค่ะ ประเดิมต้นปีกับนักแสดงสาวนาตาลีเดวิส ที่ได้ให้กำเนิดน้องเบนลูกชาย เมื่อวันที่ 26 มกราคม โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพลูกชายตัวน้อยในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความว่า ขอฝากเนื้อฝากตัวน้องเบนกับพี่ป้านาอาทุกคนด้วยนะคะ ต่อกันที่คุณแม่สุดเป๊ะสิริต้าเจนเซ่นภรรยาคนสวยของกรณรงค์เดชที่ฤกษ์ดีของเช้าวันที่ 21 มีนาคม ได้ให้กำเนิดน้องกวินลูกชาย งานนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหล่อมาก ส่วนคุณแม่ริต้าไม่ต้องพูดถึงเป๊ะทุกอนู คลอดปุ๊บหุ่นกลับมาเป๊ะปั๊บเลยละค่ะ ตามมาด้วยพิธีกรชื่อดังกันกันตถาวรที่พลอยอัยดาภรรยาได้ให้กำเนิดน้องพร้อมเมื่อวันที่ 7 เมษายน
น้องพร้อมครับพร้อมมาแล้ว
แม่ ไม่มี มีวันนี้ลูก หยุดร้องเลย
โดยสมบูรณ์แข็งแรงดีทั้งคุณแม่คุณลูก happy สุดๆไปเลยค่ะด้านนางเอกสาวจ๊ะจิตาภาก็ได้ให้กำเนิดลูกชายฝาแฝดชายหญิงเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พร้อมตั้งชื่อสุดเก๋ว่าน้องโอบและน้องอารี เรียกว่าถูกใจเอิญนิธิพัฒน์คุณสามีและทุกคนในครอบครัวสุดๆค่ะด้านนักแสดงสาวหยาดทิพย์ราชเปาก็มีข่าวดีถึง 2 เด้งในปีเดียวกัน นอกจากประกาศแต่งงานกับเมฆรามาแฟนหนุ่มนักธุรกิจแล้ว ก็ยังได้ให้กำเนิดน้องเมย่าลูกสาวเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมางานนี้คุณแม่หยาดเห่อไหมไม่ต้องสืบเพราะได้สร้าง IG ใหม่ไว้ให้น้องเมย่าตั้งแต่อยู่ในท้องสามารถเข้าไปติดตามกันได้ที่ @meya_yt ค่ะต่อมาวันที่ 12 กันยาก็ได้เวลาลืมตาดูโลกของน้องมารินลูกสาวคนแรกของนางเอกสาวหน้าหวานมิวนิษฐากับเซนทราพุทธท่ามกลางความดีใจของทั้งสองครอบครัวงานนี้คุณแม่มิวก็ไม่พลาดสร้างอินสตาแกรมส่วนตัวไว้อัปเดตความน่ารักของลูกสาวเช่นกันโดยใช้ชื่อว่ามาริน_คูหาค่ะยินดีกันต่อกับคู่รักนักวิ่งอย่างก้อยรัชวินและตูนอาทิวราเมื่อ Facebook รัชวินแฟมิลี่แฟนเพจของก้อยรัชวินออกมาชี้แจงข่าวดีให้แฟนๆทราบว่าน้องทะเล 5 ตุลาคม 2564 ก่อนก้อยและตูนจะโพสต์ภาพ 3 คนพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าในห้องคลอดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวสำหรับก้อยและตูนตอนนี้ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตตั้งแต่ก่อนคลอดโดยก้อยได้ให้กำเนิดลูกชายที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตน้ำหนักตัว 2,835 กรัมค่ะส่งท้ายปีกระต่ายกับคุณแม่ป้ายแดงคนล่าสุดแป้งออนจิราที่ได้ให้กำเนิดลูกสาวน้องเลอาเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาณประเทศสิงคโปร์พร้อมเผยภาพครอบครัวครั้งแรกกับโมเมนต์สุดอบอุ่นพ่อแม่ลูกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวและโพสต์แคปชั่นที่แปลเป็นไทยว่ายินดีต้อนรับเลอาที่สวยงามเข้าสู่โลกใบนี้แม่รักลูกมากมันเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากจนไม่มีคำพูดใดจะบรรยายนี่สินะความรู้สึกซึ่งมีเพื่อนพี่น้องหลายคนรวมถึงแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
อุ้ยพอดูแบบเนี้ยเยอะเหมือนกันนะ เราเองก็ได้อ่านข่าวของแต่ละคนไปในแต่ละเดือน
ใช่
แต่พอทีมงานเขารวบรวมเป็นสกู๊ปแบบเนี้ยรู้เลยว่าโอ้ปีที่ผ่านมาดาราเขามี baby กันเยอะ เดี๋ยวรอติดตามค่ะ 2022 จะมีคู่ไหนประกาศข่าวดีบ้างค่ะ
ครับผมมาช่วงนี้ปิดท้ายกันกับราศีที่4นะครับราศีธนูนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตามดูกันต่อกับ3ราศีที่เหลือนะครับช่วงนี้ไปชมกันดีกว่าสำหรับดูดวงไพ่ทาโร่กับอาจารย์ชัญญาคนสวย
การงานค่ะ ช่วงนี้จะได้มรดกตกเบิกเงินประกันเงินชดเชยบางอย่าง จากงานที่ทำไป จะมีบุตรหลานบริวารลูกน้องเพิ่มเข้ามา มีอาการปวดหัวไมเกรนความดัน เครียดวิตกกังวลเกินเหตุ หรือเป็นปีที่คุณหลับไม่ค่อยสนิทหลับหลับตื่นตื่นนะคะ ฉะนั้นต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำน้อยจนเกินไป คุณจะมีพลังเมื่ออยู่ใกล้น้ำชัญญาแนะนำให้คุณทำบุญด้วยน้ำซื้อน้ำเป็นแพ็คเลยถวายพระก็ได้ หรือบริจาคบ้านพักคนชราบ้านเด็กพิการหรือโรงพยาบาลสงฆ์มีเกณฑ์ได้คอมมิชชั่นต่างๆ บุตรหลานบริวารลูกน้องเข้ามาใหม่ๆ หรือมีเกณฑ์มีครรภ์ มีลูก เป็นปีที่คุณจะเจ้าสำอางส่องกระจกบ่อย เดินทางบ่อย และเป็นปีที่ได้รวมตัวกันคนในครอบครัวบ่อยกว่าปกติค่ะ เว้นเรื่องสุขภาพกับความเครียดที่สะสม แต่นอกนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีความรักจะได้เจอคนที่รุ่นราวคราวเดียวกัน ถูกตาถูกใจค่ะ ได้แต่งงานหรือมีบุตรหลานบริวาร และเป็นปีที่มีการตกแต่งบ้านและก็อยู่บ้านนานกว่าปกติด้วย เรียกว่าเดินทางก็ได้อยู่บ้านก็ดี การงานจะได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายค่ะ การเงินก็เงินหมุนดีคล่องค่ะ แล้วก็เรื่องความรักจะได้เจอคนที่ถูกตาถูกใจ แต่สุขภาพไม่ค่อยดี บริเวณเส้นเลือดสมองสโตรกหรือหลับหลับตื่นตื่นพักผ่อนไม่เพียงพอต้องระวังเรื่องนี้ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ชัญญานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่างที่คุณหนูบอกมาตามต่อกันอีก 3 ราศีเรายังติดค้างไว้นะคะ เดี๋ยวฝากด้วยละกันแฟนๆถามเข้ามาละครเกมรักเกมพยาบาททางช่องของเรา อดใจรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เรางดออกอากาศ แต่ความสนุกจะกลับมาแน่นอนในวันที่ 12 มกราคมนะคะ แต่ถ้าใครคิดถึงไปดูตอนแรกกันได้นะ เพื่อแบบเก็บรายละเอียดนะคะ ย้อนหลังได้ที่เดียวเลยแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็เว็บไซต์นะ iq.com เท่านั้นฝากด้วยเกมรักเกมพยาบาทค่ะ
ครับรวมถึงจบรายการของเราวันนี้นะฮะมีซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่นะฮะวุ่นนักสื่อรักโชซอนมาฝากกันด้วยตอนแรกเลยนะครับยังไงฝากติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะเป็นแนวพีเรียดนะครับส่วนวันนี้เอ็มอูลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ว้าว สวัสดีค่ะ